ยู จี ซี หมวก Hood ตัวใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคน และในรอบนี้นะครับจะเป็นหมวกของเจ้าฉลามนั่นเอง กับไอเทมที่มีชื่อว่า Sharkfin Hood ครับ และตัว Sharkfin Hood นะครับออกแบบมาได้น่ารักมากๆเลย และ map ที่ทำการแจกไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเป็น map ที่มีชื่อว่า Clicker Mining Simulator และรูปแบบก็จะเป็นการสุ่มดวงเหมือนเคยนะครับทุกคนไปลุยกันเลย และตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยคลิกที่รูปเจ้าหัวฉลามได้เลยครับ สำหรับตัว Sharkfin Hood นะครับจะแจกทั้งหมด สี่พัน ชิ้นด้วยกัน และสิทธิ์ในการหมุนวงล้อเนี่ยเราจะได้มาจาก quest สามรูปแบบ ใน quest แรกนะครับเราจะต้องเล่นใน map นี้จนกว่าจะครบ สิบ นาที และ quest ที่สองครับจะต้องขุดบล็อกจำนวน ห้าร้อย บล็อกด้วยกัน และใน quest ที่สามนะครับเราจะต้องเปิดไข่เนี่ยจำนวน สองร้อย ฟอง สำหรับการขุดบล็อกนั้นทำได้ไม่ยากเลยนะครับทุกคน ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกที่คำว่า Auto Mine Layer ได้เลย และเลือกชั้นที่เราจะเข้าไปทำการขุดนะครับ และเมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเกมจะพาเราเนี่ยไปทำการขุดบล็อกเรื่อยๆเลย ขุดจนกว่าจะครบจำนวนที่กำหนดนะครับทุกคน และการสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยนำเงินจากการขุดเหมืองมาสุ่มได้เลย ซึ่งเจ้าตัวไข่เนี่ยจะอยู่หน้าบริเวณเหมืองทุกคนนะครับ ให้เราเนี่ยเดินเข้าไปที่ตัวไข่ และกดที่คำว่า auto ได้เลยครับ เท่านี้เราก็จะทำการสุ่มไข่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เมื่อเราได้ตามจำนวนที่กำหนดแล้วเนี่ยให้ทุกคนมากดที่เคลมเพื่อรับสิทธิ์ในการหมุนวงล้อได้เลย และทุกครั้งที่เคลมนะครับจำนวนในการทำ quest ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย และตอนนี้นะครับเราจะมาลุ้นกันครับว่าตัวผมเนี่ยจะได้หรือเปล่า เพราะว่าเกลือมาหลายคลิปเหลือเกินครับกับ map นี้ ไปครับสิบสิทธิ์ โอ้โห ไปแบบเร็วๆ หุย เอ้า ได้แมวน้ำมาแทน สี่ สาม สอง หู ได้ไม้ยูนิคอร์น เอาหัวฉลามมาได้ไหมไม่ได้นะครับ ต้องไปฟาร์มต่อแล้วล่ะงานนี้ และเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีดวงเกลือเนี่ยลองมาเล่นกันได้เลยนะครับ เผื่อว่าจะได้เจ้า Sharkfin Hood ไปใส่กัน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายจ้า